มานิดหมอเพลงวัยรุ่นคนนี้ชื่อว่าสุเนตรดอกนาสุเนตรเอ้ยพอสุดโล เอ้ยก็มานี่ เขามีงานในนนระเวียงไม่เนื้อเหลือง มาเจอกับพี่เราก็อยู่เขกกระโทกไม่มานก ก็มาโน ไอ้น้อยป่ากันด้วยต้องทำข่าวกันดาเช่นแต่หมาชื่อหมาอย่างยินปันเชกกันดูปันเชกกันดูเหมือนก็มีปืนดี ต้องการดู รุ่งจิตก็จำได้แม้ไม่ได้แล ได้มองไม่ได้โล ได้เมืองเขามีงานโนนระเวียงหามือได้ยังได้มา จากพอซื้อพอขายสุเนตนี่ช่างโลกลัวใคร แท่นอพ่อขาเสียแต่โซกระจอยกรอยคือหมาหน่อยอดขี่ระเวยพ่อ คุณเอาซุ้มเพื่อนฉันซุ้มมังออนโหหน่อย นี่โต๊ะหนึ่งนี่โต๊ะเพื่อนฉัน
ปาปาปาอีอืดลืดอีเออเยอะ
รุ่งจิตรุ่งจิต
จะทวงยังไงก็ไม่ทวงทำไมสุเนตโนยังโซกระจอยกลอยคือหมาหน่อยอดขี่เทหนออีโพคุณ ฉันคนเกิดเออหยุดไอได้แหละเนาะ เกิดเดือนห้าซบเลงเลโซกระเด้งแม่เนื้ออุ่นมาเล่นโนนละเวียงเลโซคักแม่โพมูลก็พอข้าว แต่ก่อนนี่ก็เคยอ้วนฉันจะเคยโซไอมาโซไอโซอีกไปลงตอกหอยเชอรี่เลยจ่อยเอาโซเอา เอาโซเอาฉันจะเล่ากะอีอ้วนไม่ใช่โซอก โซอุ่นไม่จับลาวมาเข่าไทยถ้าซึกใหม่ต้องเรียกเขาทิดคุณฉันไม่เหมือนอย่างรุงจิตสาวกระโถกของเทของเท มันเชิงเขาท่า ให้เนตรขอถามจะคำได้ไหม แกเกิดมายังไงทำไมอ้วนใหญ่ละวายเมขาดูช่างอ้วนคักคือหมาอิ่มขี่แทหนออีเมง คุณ บ้านเกไม่มีสวบนี้
โอ้ พี่ทองเอ้ย